สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี ผู้ชาย สวัสดีครับ ผู้หญิง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูโบอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สัปดาห์ที่แล้วเด็กๆไม่ได้เรียนกันไม่ใช่ไหมคะ อ่า แล้วเด็กๆได้ทำใบงานที่คุณครูแจกไปไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะทำใบงานก่อนเลยก็ได้ หรือว่าจะรอคุณครูโบก็ได้นะคะ เด็กๆคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูโบนะคะ จะมาสอนเด็กๆในหน่วยของอะไรเอ่ย เด็กๆเห็นท้องฟ้าบรรยากาศช่วงนี้ไหมคะ เป็นยังไงคะ ครึ้มฝนก็ตกใช่ไหมคะ อ่า แสดงว่าคุณครูโบจะมาสอนในหน่วยอะไรคะ ในหน่วยฤดูฝนนั่นเองค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยฤดูฝนกันนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆร้องเพลงค่ะ เพลงของคุณครูโบมีชื่อว่าเพลงหลบฝนค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะพาเด็กๆร้องก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็จะมาร้องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะเด็กๆ อ่านตามคุณครูนะคะ หน่วยฤดูฝน หน่วยฤดูฝน เพลง หลบฝน ซาซาซาฝนตกลงมา กระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ย ฮาร์ดใช่ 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 ทีนี้เรามาร้องพร้อมกันค่ะเด็กๆ ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ย ฮาร์ดใช่ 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 เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ คุณครูโบจะพาเด็กๆทำท่าทางประกอบเพลงด้วยค่ะ พร้อมหรือยังคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำท่าพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เดี๋ยวฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ย ฮาร์ดใช่ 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 เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูโบจะพาเด็กๆไปรู้เกี่ยวกับวัฏจักรของฝนกัน เด็กๆรู้ไหมคะว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร อ่า ถ้าเด็กๆยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวคุณครูโบนะคะ จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรของฝนกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะเด็กๆ
เด็กๆรู้ไหมคะว่าฝนเกิดได้อย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ ฝน เกิดจากน้ำโดนความร้อนของดวงอาทิตย์ จนกลายเป็นไอน้ำ ไอน้ำลอยตัวขึ้นไปบนท้องฟ้า จากนั้นไอน้ำก็รวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ เมื่อก้อนเมฆรวมตัวกันมากขึ้น จนหนักแล้วก็ตกลงมาเป็นฝน น้ำฝนไหลลงสู่แม่น้ำ ทั้งหมดนี้ที่กล่าวมานั้นจึงเรียกว่าวัฏจักรการเกิดฝน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรของฝนไปแล้ว เด็กๆ ได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร ฝนเกิดขึ้นจากอะไรคะ อ่า เกิดจากพระอาทิตย์กระทบตกบนน้ำบนพื้นผิวน้ำใช่ไหมคะ แล้วเกิดขึ้นเป็นอะไรคะ เป็นไอ พอเป็นไอแล้วทำไงต่อ อ้าว ทีนี้ พอเป็นไอขึ้นไปใช่ไหมคะ ก้อนเมฆก็รวมตัวกันเป็นก้อนใหญ่ๆ จากนั้นนะคะ มันอัดแน่นกันจนไม่ไหวแล้วจนมันแบบว่ามันแน่นเกินไปทำให้เกิดอะไรคะ เม็ดฝนหยดลงมานั่นเองค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูโบก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับวัฏจักรของฝนมาให้เด็กๆได้เรียนรู้แล้ว เดี๋ยววันต่อไปนะคะ คุณครูโบก็จะมาสอนเกี่ยวกับหน่วยฤดูฝนอีกอ่าสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของคุณครูโบก็จบลงไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่วันหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย